เขาหมักแจ้ง6 โมง
6 โมงแล้วเขาก็
7 โมง
แต่งหน้าแล้ว5 โมงสินะ
อ๋อ
แม่นี่ดังง่ายอยู่ สบายดีป้าลุงเลยเนาะ
แม่ เอาเต้นแล้วอีกเพลงเป็นไง
บ่อ่ะสบายดี
มันบ่ได้เต้นมันบ่ได้
สบายดีพี่ไอ้ป้าลุงกันลูก
สบายดีป้าดู
โอ้เนาะมือเอิญเอ้ยเปลวเต้นบ่ดูบ่โอ้ยเปลวจะพอดบ่เมินเลยนะ พอดตอนแดงเนาะ
แม่
เนาะให้พี่น้องเอ้ยต่อ EP 2เด้อเนาะ จักสิสงสารไผบาทนี่ให้พี่น้องเอ้ยแม่น้องเปลวก็ได้ รถฟอร์ดมาสองคันกับค่าสองคันเลย โอ้ คันนั่นค่าก้อนเนาะ มาสิมาเอารถดึงรถบาบุญขึ้น แต่นี่รถฟอร์ดกับค่า คันนี้ก็ว่าสิมาดึงรถฟอร์ดก็รถบาบุญขึ้น มาคันนี้กับค่าพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้เพราะว่าคันนี้ค่าแล้วกับบ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้บ่มีรถแล้วบัด วัดเท่านี้บัด คันนี้ขึ้นบ่ได้คือจบงานนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย โอ้ไปหาไม้หาตอกมาใส่ให้พี่น้องผม <laughs> ไล่ซ้ำนี่เนาะ มันบ่มีไม้ให้พี่น้องเอ้ย
งานหน่อยงานสร้าง
โอ้งานสร้างเลยได้นี่นะอลังการเลยแล้วบัดนี่
ไม่มันก่อนพี่น้องเลย
มันบ่มีขอนไม้ใหญ่เนาะ โอ้โหแต่ละคนกับผ้ากันแตกหาไม้ให้พี่น้องเลย <laughs> ผู้พอน้องเอิง วู้อะไรมานี่เนาะ นานๆที่เพิ่นเข้ามาหาก็แบบคึกคืนเลย <laughs> เนาะแท็กซี่ซอยไผบาทนี่ โอ้หมดเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลก็สิมาหับลูกเลยล่ะนี่นะ โอ้ เบิดเลยบาทนี่ ไม่ก็หายากเนาะ นักขั้วก็นักขั้วหลอกนะนะก็มันหมดจาก ไม่บ่มี แล้วนี่เพิ่นถอยขึ้นมาไล่เพิ่นสิไปนี่ไหมพี่น้องเพิ่นสิเข้าเสร็จนี่บัดนี้ โอ้ทางมาบุญโอ้โหสิแข็งแห้งอยู่ใหม่ค่ะนะ บอกได้ว่าอย่าลงอย่าลง ได้ล่ะแบ่งว่าได้แม่นะ โอ้ยแบ่งว่าได้แม่ ถิ่มจำบัดเลย นักที่เพิ่น นะมาลงเบิ่งวันนี้เนาะผมมาพี่ก่อนด้วย สรุปแล้วค่าข้างเดียวบ่ข้างนั้นก็ค่ากันได้เนาะ
ทางข้างใน
เออ ปึ๊บปึ๊บวู้ โอ้
ลงนี่ก็ได้ดิ
ฮะรอดแล้วให้พี่น้องไอ้คัดนี่ มีโอกาส
ไปพี่ดีกว่าเฮาอ่ะ
ไปเบิ่งไปตรวจประทานก่อนเด้อ
บวมน้ำจนออกแกง
การกระดังไฟให้แว่ไปเลย
ฮะ บ่เอารถคันนี้ออกก่อนบ่
อย่ามันอย่ามัน
คันนี้ก่อนเนาะ
ปล่อยไปเลย
เพื่อความปลอดภัยนี่แหละยำเวงใช่นี่เด้
หวังนะได้ไปเลย รีบไปนะ
ไม่
นี่ต้องคอยวะ
คำตัวนั้นมากคือสิโดมอยู่ในแถวเลยเนาะเบิ่งทางเลย คือสิเข้ามาบ่ได้เลย เบิ่งแล้วเข้ามาบ่ได้หรอก
เอาเขามานี้เนาะบัดสิคือลงหมู่นี้
โลมเลยโลมเลยแถวนี้กัน บ่ได้เลยแถวนี้กัน นอกจากพยายามเอารถตัวนี้ขึ้นเองบัดนี่
ลิงเขามัน ฮะดึงนี่เขาเลย
ไปดึงอยู่หุ่นมาได้ดึงรถ นี่เนาะคนนั้นเนี่ย
เอาดึงตัวนี้เอา ไปยอมเนาะ แต่ลิงยาวว่าดึงตัวนี้เนาะดึงตรง ดึงทางก่อนหรือว่าไปพุ่นเนาะอ้อมพุ่นขึ้นมาที่ได้บ่
นี่นะอาจจะได้อยินเนาะมันแข็งอยู่
เอามานี่ก็ได้อยู่
บ่ได้บ่เสีย
โดมโดม
ของนี่เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
ขนาดปอดยังค่าเนาะ
พุ่นเข่าพุ่นอะเข่าทั้งผู้จะได้อยู่พุ่น โดมนี่ไง
โลมๆนี่บ่ได้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอยู่นี่ มีแต่ว่าดึงเตียงก็ได้
ดึงเตียงออกเนาะ
นี่นี่ ดึงให้ตามทางไปเลย
ดึงเชียงเขานี่ติ
ได้อยู่นี่ดึงมันบุ้ยแล้วนึงได้ออกแล้วล่ะ
บุยออกเลย
โอ้ยปากกันว่าบ่ยาก เป็นค่ำเลยนี่
เดือดดูเดือด
เดือดแท้
กูรอดมึงว่าตรงนี้กัน
บุ้ยลงอีกเลยเนาะ
ไปบ่
เอาเชือกไว้ดิ
ยันมันได้
โอ้บ่ลงบ่ลงบ่ลง
ลงลง
เอาเชือกยาวไว้บ่อย เอาเชือกเอาไปจังหวัดนี่พ่อนะ อุ้ยเชือกบ่
ลิงบ่ถึงบ่
เชือกดึงแต่พี่ช้าเนาะ
อ่า
ไกลแล้วอ่ะ
ลงนี่ยังบ่ได้ได้ลงนี่นะ
เพ่ใช่คันนี้แต่ว่าบ่กินเรา
บ่หมูวีดอกปล่อยแล้ว
เอาเชือกเอาใส่
รอบนะรอบ แม่นจะได้ดึงเอา
อ่ะพี่น้องเลยบัดนี้
โอ้น้องเลย เห็นแล้วป่ะแม่นะ
แม่ก็บ่เห็นอีกนี่นะ โอ้ย
เนาะแม่ก็บ่เห็นรถไกลรถกระข้ามบัดนี้เนาะ โอ้โห อ่ะให้พี่น้องเลยเพิ่นผูกสายสลิงเรียบร้อยก่อนเนาะ มาเบิ่งกันบัดนี้ว่าสิดึกขึ้นบ่ มาไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ในนางครั้งแรกแพงเปลวครับอุ้ยเนาะชูคักไอ้ดีเนาะ คือเลยเนาะ เอาเบิ่งแล้วให้พี่น้องติดบ่นะ ไปขี้ตมใส่กันบ่แห้งแน่นอนเฮ้ยบ่ได้ก็ได้ <laughs> มาลองเบิ่งให้พี่น้องเลยนี่ได้บาท เตรียมตัวนี้ขี้ตมควรได้เห็นทางนี้ก็ได้ มาลุ้นกันให้พี่น้องเลย ว่าเชือกสิรุดหรือว่ารถมันจะขึ้นบ่ ปึ๊บ พี่น้องไปพี่น้องบาทนี่โอ้ข้ามมึงนี่อีกบาทนี่
นั่นบ่ต้องเบิ้ลก็ได้มาเบิ้ล
บ่เบิ้ลเด้อบ่เบิ้ลเด้อ
ถอยขึ้นถอยขึ้นได้บ่
เราบ่ได้ยินดอก
กดแม่ลงแน่เออถอยขึ้นถอยขึ้น
ถอยขึ้นบ่
ถอยขึ้นถอยขึ้นเจ้าเหยียบสายสลิงนั่น
เอาเรียบร้อย ถอย
ถอยบ่ได้หรอก นี่แต่
โอ้มันจะลงแล้วเลยนะบาทนี่
อะไรนะ เอาลงเลยกระจกเอาลงเลย
บ่ต้องเบิ้ลก็ได้เออดึงขึ้นล่างก็ได้
ดึงมีชื่อก็ได้นะบ่เบิ้ลหรอก
เออ เบิ้ลมันยังขวดด้วยว่ะ
เอาไป ที่จริงที่นี่คนก็ได้เนาะ
โอ้ยคันนี้มันได้อยู่แล้วนี่คันนี้บาทนี่
คันนี้บาทนี่
มันนักคันนี้
มันคือกันได้บาทนี่
ตัวนี้เลย แต่ว่าหากตัวนี้ก็นั่นนี่มันสะบัดได้
ว่า
ไปเบิ่งนี่ที่มันยากหรอกเพราะว่าแห้งอะไรก็
แต่บุญถอยกลับรถออกคนทางที่ได้อยู่บัดนี้
เอาขึ้นไปไว้ทางบนรถ
ไอ้มองไหนไปไหนนี่มองรถฟอร์มันมาแล้วนี่
หมุนไปรถนะ
เพราะว่าเป็นดินแห่ทั้งนั้นนี่
ถอยรถถอยขึ้นไปจอดฟังนั่นรถเจ้า
โอ้ยน้องห้อยมันน่ะ
โล่งเนาะ
กล้ามาได้เลยวะ
จากน้ำจุเจ้านี่ กล้ามาได้จังได บ่
เราเล่นเบ้าโทรศัพท์คิวดีดมาให้เด้
ฮะ จุเจ้าคือกล้าเข้ามาแท้วันที่ไหนเดี๋ยวนี้
บ่ที่ปานนี้
โอ้โหมันเป็นดินทรายวะเนาะดินทรายอมน้ำ
ฝนตก8 มื้อ
มันอมน้ำอยู่แล้วแถวนี้เนาะ
แต่หน้าได้ก็
ชานอมน้ำอยู่แล้ว
พอบ่ไปทางนี้ครับไปวันนี้ก็พาบ่งั้น
เดี๋ยวออกเลยนอกบนรถ
โอ้ไปนี่แล้วก็ดึงซ้ำอีกแล้ว หัวหลอดได้คำไปดิอ่ะ
ตอกหมู
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันบ่
ยังแหละ
<laughs> น้ำในก็ไม่ได้ซื้อทันที
บ่
เออข่อยก็ไม่ได้ซื้อมาได้น้ำก็ได้ เออใช่ออกทางไหนพี่บ่โกงพี่บ่
บ่เป็นหยังบ่ได้
นี่น้ำในเฮือนน้องเอิงพอดีแต่เนาะ
เลย
พอได้กินพอมีแห้ง
ได้เนาะ
อืม เนาะเพื่อผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละวัน บอกข้าบางนึงกับข้าบางนึงให้พี่น้องเอ้ยรถก็ได้ บ่มีโตแล้วมั้งเนาะไปนี่ก็ได้ โอ้คุณ <laughs> ไปเลย
เนาะพี่น้องเลยเนาะ
โอ้
ก่อนพี่น้องเลย
ขี่ตบเด้อเฮ้ยเจ้าจะไปทางขี่ตบบ่พี่ได้
เนาะ ก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไปพี่ได้เนาะ
พาเบิ่งก่อนพี่น้องเลยบัดนี้สิเป็นได้ไดเนาะเอาจอดใกล้แท้มาดมบ่ ไปพี่น้องเลย ก็บ่ยังได้คลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะเป็นได้ไดฝากติดตามในพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้
ขาที่ป้างง่าง
มารุ่นคันนี้บัดนี้เนาะโอ้ มารุ่นเจ้าอะเด้คนจะเมื่อก่อนแล้วบัดนี้
โดยเจอลายมาส่งเสบียงพี่น้องเลยเนาะ
เสบียงก็ <laughs> น้ำในก็บ่ได้มาซั่นติ บ่ได้ซื้อน้ำก็ได้
เดี๋ยวเข้ามาดึงเซลดึงขึ้นมาทางโน้นนะ รถเจ้ามันไม่มองที่เป็นยังมาบ่ได้เหรอ
เฮ้ยเจ้ามาเจ้าต้องเล่นพี่ได้เนาะเทิงพี่ได้เนาะลงดูพุ่นก็บ่ได้อีกเลยนี่ โอ้ น้ำก็ออกบ่อให้พี่น้องเลย ไป่ะซะเนาะ ให้พี่น้องได้เมือฮับลูกฮับเต้าก่อน แม่น้องเปลวก็ได้ นี่ก็ 3 โมงแล้วเนาะ 3 โมงปลายได้ ใช่แล้วนะ ให้พี่น้องเอ้ย รถสายบุญ เพื่อสิได้แต่ละคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้เรื่องง่ายๆ ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเห็นก็ว่าง่าย ผู้เฮามามันบ่ง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำไรละบัดนี่ ขี้ตมแม่พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ไปหาล้างน้ำทางหน้าเขาได้ แม่น้องเปลวก็ได้ เฮ้ย โอ้ โดมแห้งนี่แถว น้ำเป็นดินทรายแต่ก็เป็นน้ำคันนะพี่น้องเอ้ย น้ำคัน โอ้ กัดตีนได้เติบ แต่ละคนก็สิได้บาดแผลไปอยู่แต่ละคนให้พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำคันกัด โอ้ น้ำตกกันเด้อ ไปให้พี่น้องเลยไปหาไปชมกันอยู่พุ่นแหละ อยู่โฮงเฮียนสาวน้อยเพิ่น จักเป็นได จะมาคอยถ่าอยู่จักเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ฮอดทางเข้าโฮงเฮียนแล้วบัดนี้ โอ้ เนาะ โอ้โห เฮียนพิเศษกันยังเฮียนกันอยู่ให้พี่น้องเอ้ย ไหนเนาะ ลูกสาวหล่า ลูกสาวกกยังไหลเราบัดนี้เนาะ ย่างมาแล้ว เอ๊ะ จำไว้แท้เนาะ รถพร <laughs> คำว่าแบบค่ำๆ สิเพิ่นจะ ไอ้พ่อมาฮับแน่ๆ เลยอะไรประมาณนี้นะ
ใช่
ใช้หมอเตี้ย
มื่นพอด
มื่นพอด
มื่นพอดแล้วกะซื้ออันบาให้แน่ บาเป็นบาส่งก็ได้ อ๋อ กระโปรง แล้วกระโปรงมากระโปรงมันจะเป็นกระโปรงเกินนะนะ
เอาใส่บา บาส่งบ่
แม่นแล้ว
ซื้อ
แต่งห้านบ่ได้
ตอนเช้าบ่ ฮ้อนตอนแลง
ฮ้อนตอนแลง เรียนแต่งหน้า
แม่
มาโรงเรียนก่อนมื้ออื่น
อ๋อ
มาโรงเรียนซะก่อนมื้ออื่น
ตอนแลงค่อยแต่งเนาะ จักโมงเลยครู
ประมาณจะไปประมาณ 7-8 โมงละ
ฮ้อน
เขาบอกแจ้ง 6 โมง 6 โมงแล้วเขาก็แต่งหน้าแล้ว 5 โมงสินะ
อ๋อ
แต่งน้อยนะ
แม่น เพิ่นเลี้ยงอันนี้ แล้วเราก็เบิ่ง
ขี้ดังไม่ไหวอยู่ สบายดีป้าลุงเลยเนาะ
แม่ แม่ เอาเต้นนะวิดเป็นเด็ก
บ่ เอาสบายดี
มันบ่ได้เต้น มันบ่ได้
สบายดีพี่ไอ้ป้าลุงกันลูก
สบายดีป้าลุง
โอ้ เนาะ มื้ออื่นเอ้ยเปลวเต้นบ่ลูกบ่ โอ้ เอ้ยเปลวจะฟ้อนบ่มื้อนี้ล่ะ ฟ้อนตอนแลงเนาะ
แม่ แม่
โดย
คำตอนมันใหญ่มากเลยที่สิให้เฮาเต้น
บ่
เฮายังเต้นเป็น
แต่ซ้ำนี่จะเต้นเป็นเด้ ເຕັ້ນໄດ້ລູກ. ເອົາຟ້ອນຢູ່ ເຮັດເບິ່ງຄ່າວໆໄດ້ບໍ່? ເປັນໄດ້ ເນາະ ມາແຕ່ເບິ່ງລົດລຸງບຸນຄາລູກເອີຍ ລົດລຸງບຸນຄາຂີ້ຕົມ.
ຄາຢູ່ໃສ?
ໂອ້ ຢູ່ໄກໆພຸ້ນ. ມື້ອື່ນກໍຕ້ອງ <coughs> ມາສົ່ງເພິ່ນ ກໍຕ້ອງແລ່ນເຂົ້າໄປຊື້ຫວາໃຫ້ເພິ່ນອີກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມື້ອື່ນກ່ອນເດີ.
ຊິທັນຢູ່ບໍ່ມື້ອື່ນນີ້ເນາະ? ຊິຫາຊື້ຊິໂນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາແທ້.
ໃຊ່ບັດ ໄປເດີ ໄປກ່ອນເດີ ຜູ້ຄັນສີດຳກໍບໍ່ຈອດແລ້ວຜູ້. ໂອ້ ໂອ້ ບໍ່ຫ້ວຍໃຫ້ກັນເລີຍເນາະ ຄັນສີດຳນີ້ກໍໄດ້.
ເກັ່ງແລ້ວກໍຊົນລົດ
ເນາະ. ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ຊິລ້ຽວລົດແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜຈອດໃຫ້ໃຜເລີຍ. ໂອ້ ເນາະ ມັນກໍຊິຈໍ້ໆກັນຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ປານີກັນ ມັນກໍຊິໝຸ່ນໄປຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເພາະວ່າລົດທາງນີ້ມັນກໍຊິຕັນນະ ເພິ່ນກໍຊິອວຍເຂົ້າໂຮງຮຽນກ່ອນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງອອກໃຫ້ມັນວິດກ່ອນນະ.
ໂອ້ ແນວມັນແລ້ວບໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ຫ້ວຍໃຫ້ໃຜເລີຍນະ ນີ້ ມໍເຕີໄຊມາກໍບໍ່ຍອມຫ້ວຍໃຫ້ອີກ.
ຄົນໜຶ່ງກໍຄຸຍໂທລະສັບ
ບໍ່ຍອມຫ້ວຍໃຫ້ກັນເລີຍ. ໄປຊະ ຊິງໄດ້ຊິງເອົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານນີ້.
ອ່ະ ລົດ ລົດ ລົດ.
ໂອ້ 10 ລໍ້ມາແລ້ວພຸ້ນ ທາງຫຼັງພຸ້ນ.
ທາງໜ້າອີກ.
ໄປ ໂອ້ ລະວັງເອົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົດຈັກແຮ່ງກະເຕັກ.
ລົດຈັກນີ້ແຫຼະ.
ໄປພຸ້ນ ໄປ ເອເມວ ໄປລູກ. ຊ່ວງເດັກນ້ອຍເລີກຮຽນນີ້ ລົດກໍຊິຫຼາຍໆແດ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ລະຄົນກໍຕ່າງຮັບລູກຮັບເຕົ້າເນາະ ຄ່ຳແລ້ວເລີຍ. ແມ່ເຫັນຢູ່ ເມີນ ພູມໃຈເດ້.
ເອົ້າ ຄືວ່າ ຊິວ່າບໍ່ໄດ້ຟ້ອນ ຄືວ່າວັນທີ 2 ຊັ້ນ.
ມື້ອື່ນ ມື້ວັນທີ 2 ມື້ວັນຄູ.
ອໍ ແມ່ນ ອາດຈະຟ້ອນຄັດເລືອກບໍ່ນີ້ໄດ
ເນາະ. ມື້ອື່ນນີ້ຟ້ອນຄັດເລືອກ.
ແມ່ນ
ວັນທີ 2 ນີ້ ເອົາຄົນທີ່ຄັດລອກມາໄປແຂ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ແມ່ນ. ວັນທີ 2 ນະຊິເປັນມື້ແພ້ເລີຍນະ. ເອົາງ່າຍຊະ ມື້ອື່ນຕອນແລກນະຊິໄປຄັດເລືອກອີກ. ໂອ້ ເອົາໄລ່ລາງວັນເດີ ເອົາ.
ຮອບທີໜຶ່ງນະ ຄັນຊິເວົ້າກັນ.
ແມ່ນ ຮອບຊິງນະ. ເອົາງ່າຍວ່າຮອບແຂ່ງ ຮອບແຂ່ງຢູ່.
ແຂ່ງ.
ເບິ່ງເບວ
ຮອບຊິງວັນທີ 2 ພຸ້ນ ຮອບແບບ ຮອບສຸດທ້າຍ.
ຄືບໍ່ເຕັ້ນຊັ້ນ ອັນນັ້ນບໍ່ທ່າເຕັ້ນຝຶກມານະ.
ອ່ະ ຟ້ອນຢູ່ ຟ້ອນຢູ່ ຟ້ອນໄດ້ ຮະ ໂອ້
ຂີ້ນີ້
ໃຊ່ ຟ້ອນໄດ້ ຟ້ອນໄດ້
ອັນນັ້ນທ່າສຸດທ້າຍ.
ທ່າສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ.
ມ່ວນບໍ່ ມາຮຽນມ່ວນບໍ່ລູກ?
ມ່ວນ.
ມ່ວນ. ໝູ່ຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍ.
ເຈັບຄໍ ມັນເດັກບໍ່ມ່ວນ.
ເຈັບຄໍ ລູກສາວເຈັບຄໍນີ້ກັນເນາະ ທັງພໍ່ທັງລູກເລີຍ. ໂອ້ ພໍ່ກໍເຈັບປາກ ລູກກໍເຈັບຄໍ.
ຄືຫຍັງອັນໂຕລູກຟອງມັນແຕກໃຊ່
ລູກຟອງແຕກ ມັນເປັນຟອງ
ບໍ່ ໄອ້ເບວປາກຊິເປື່ອຍແບບນີ້.
ກິນຫວານແລ້ວ ມືແລ້ວ ເບິ່ງ ມືບໍ່ລ້າງ ມັນຈະໄປຈັບເຫັນປາກແມ່.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ບໍ່ໄດ້ຖືກກັນໄດ້ເພີ້ນພີ່ນ້ອງ ໄອ້ສອງຄົນນີ້ເນາະ.
ຢ່າດື້ ຢ່າດື້.
ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຖືກກັນປານໃດ. ໂອ້ຍເນາະ ເຍືອງແວ່ນອີກ. ດຽວນີ້ນາເຍືອງໄດ້ກະ ໄປຂ້າງໜ້າແຫຼະ ມືດອະ ຕຶກຕື້.
ໄປໃສໄປໄວ ບໍ່ແຈ້ງເຈົ້າ.
ຄິດວ່າມາຄ່ຳຊິພໍ່ມາຮັບແນ່ໆເລີຍບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ຄິດວ່າແມ່ມາຮັບ ປົກກະຕິຈະມາປະມານນີ້.
ບໍ່ ປົກກະຕິມາປະມານນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ຂະໜາດເຈົ້າສະຜົມມັນເຄິ່ງໜຶ່ງ ເມືອປະຍັງເຫຼືອແຕ່ເຮົາ.
ບໍ່ ຫ່ຽວແນ່. ປົກກະຕິແມ່ຊິມາຕັ້ງແຕ່ເວັນແລ້ວ ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກ. ຖ້າຝົນຕົກແດ່ກໍຈັ່ງເດດໄດ້ເນາະ ເພື່ອຊິອອກຈາກທາງບ້ານໄດ້ວະ. ຂັບໄວກໍລົ້ມແລ້ວ.
ບໍ່ ເຮົາຄ່ຳ ເຮົາຄ່ຳຝົນຕົກພໍ່ມາຮັບ ຄ່ຳຝົນຕົກພໍ່ມາຮັບ. ປົກກະຕິພໍ່ມາຮັບ.
ປົກກະຕິພໍ່ມາຮັບ. ຊ່ວງໜ້າຝົນນີ້ກໍຊິໃຫ້ພໍ່ໄດ້ດຸກ່ອນ. ຊ່ວງໜ້າແລ້ງກໍຊິເຫັນແມ່ຕະຫຼອດຢູ່. ຊ່ວງໜ້າຝົນນີ້ເວົ້າອີ່ຫຼີໂລດແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ແທ້ໆ ໃຫ້ໄປໜ້ອຍ. ຍິ່ງຝົນຕົກແຮງເທົ່າໃດຍັງຂັບລົດບໍ່ໄດ້. ຂັບມື້ນະ ແຂ່ງຝົນມັນນະ ປ້າ ມືນີ້ຈ່ອງເລີຍວະ. ມືນີ້ມັນປວດນະ ປວດມືນະ ມືມັນຈັງເລີຍເນາະ ໜາວ ມືເຢັນ.
ໄປໝົກບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃຫ້ໄປໝົກ.
ພໍ່ພາປ້າໄປໝົກມານັ້ນເດ້. ໄຄດອກ ທາງປ້າເພິ່ນກະໂທໄປກໍວ່າດີຂຶ້ນແລ້ວ ໄຄຂຶ້ນກວ່າມື້ວານນີ້ຢູ່. ເພິ່ນໄດ້ກິນຢາກັບເບົາຫວານມັນກໍລົດແດ່ແຫຼະ. ເຕີມເລືອດໄປໜຶ່ງຖົງເນາະ. ຂາດເລືອດ ໂລກຂາດເລືອດ.
ຕູ້ໃຊ້ມັກຫຼາຍໆຊ່ອງ
ຢູ່ ໂລກກິນເລືອດໃຫ້ບໍ່ລູກ ຈັ່ງວ່າແລ້ວອະ ມັນກໍບໍ່ເຊົາແຫຼະ. ບໍ່ຈັກສາເຫດປານໃດນະ ມາຈັກລ່າສຸດກໍມັນກໍສາຍເກີນໄປເດ້. ຍັງລູກ ໂດຍລູກ
ຄົນລະອັນ
ຄົນລະອັນ.
ໂດຍ.
<laughs> สาวน้อยเพิ่นมืดได้สາວນ້ອຍ. ເປວ ເປວເອີຍ.
ນອນຕະຫຼອດ.
ໄດ້ນອນເວັນຢູ່ບໍ່ນີ້ລູກ?
ບໍ່.
ຄືບໍ່ນອນ?
ນອນ.
ບໍ່ຢາກນອນ.
ເອົາ ມານອນຂີ້ຕົວະ.
ຖ້ານອນຂີ້ຕົວະອີກ.
ບໍ່ ມັນເຂົ້າໄປນອນແລ້ວກະ ເຂົ້າໄປນອນໄດ້ແປັບດຽວ ພໍຊ່ວງແລງມາ ອັນ ສູ້ທ່ານໄດ້ໃຫ້
ຢ່າເຮັດລູກ ກ່ອງອະໄລເກັບໄວ້ລູກ.
ສູ້ທ່ານໄດ້ໃຫ້ອອກໄປຫຼິ້ນວ່າພວກ
ເຮັດ ເຮັດ
ແລ້ວກະເຮັດແລ່ນຫຼິ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ແຊວໆມາເບິ່ງນອນ.
ແລ້ວເພິ່ນຈະວ່ານອນຂີ້ຕົວະນະ. <laughs> ເຂົ້າໄປຄັນດຽວຂຶ້ນມາ ເບິ່ງແມ່ເອົາໄວ້ເດ້ ໃຫ້ເກັບໃຫ້ພໍ່ ຂອງພໍ່ຊິໃຊ້ງານຢູ່ເດ້ລູກ ເກັບໄວ້ລູກ. ຮຽນຟ້ອນໃຫຍ່ກັນໄດ້ຟ້ອນຄືກັນແດ່ ໃຫຍ່ກະ ຊ່ຳນີ້ເພິ່ນບໍ່ຄັດໄປຟ້ອນບໍ່ ຊ່ຳນ້ອຍໆເດ້ເນາະ ກຳລັງຫັດເດ້ນີ້.
ແມ່
ໂດຍ. ວ່າຢ່າໄປຮີດມັນ ເມືອຮອດເຮືອນກ່ອນຈັ່ງຖອດກໍໄດ້. ບໍ່ໄດ້ປ່ຽນເສື້ອເລີຍບັດນີ້ເນາະ.
ເອົາ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເອົາໃຫ້.
ແມ່ຄືເອົາຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເອົາບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ ແລ້ວ ສົ່ງຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ ໄດ້ລະເບິ່ງ.
ແມ່ ແມ່ຢູ່
ຈັກຊິໄດ້ເນາະ ເບິ່ງຫາ ແຕ່ງໃສ່ເສື້ອງາມໆເລີຍ.
ໃສ່ເສື້ອດອກໄມ້.
ໃສ່ເສື້ອດອກໄມ້. ໂອ້
ດອກໄມ້.
ໂອ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈະແຕ່ງຊຸດໄປຊີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່ ດອກໄມ້ເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດກະດຸດຕະດອກ.
ຖືກໃຈສາວນ້ອຍເພິ່ນແດ່ນີ້ເນາະ. ເພິ່ນມັກໃສ່ຊຸດກະໂປງລະ ຖືກໃຈເພິ່ນແລ້ວ.
ໃຊ່
ຍົມເອື້ອຍເປວພຸ້ນ ໂອ້ ເຮົາໄດ້ຮອດບ້ານ ເຮົາໄດ້ບາດນີ້ ຫົວຄິດຫົວໄກວແລ້ວບາດນີ້ ເຮັດໄດ້ບາດນີ້ ມັນບໍ່ຈຶ່ງໄດ້ບາດນີ້ນະ.
ບໍ່ຈຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ຈຶ່ງຫັ້ນແຫຼະນີ້.
ບໍ່ຈຶ່ງກັບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ຈຶ່ງກັບແມ່ບໍ່? ເຮັດໄດ້ສາວເບວ ມັນເຖິງຈະຈຶ່ງນີ້ລູກ ຮະ? ເຮັດໄດ້ນີ້ນະ ລົງຍ່າງບໍ່? ໂດຍ ໂດຍແມ່ ໃຊ່ ໃຊ່ ເຮີ້ຍ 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 ໃຊ່ ເຮັດຫຍັງນະ?
ເມື່ອຍບໍ່ໄປໂຮງຮຽນ?
ເມື່ອຍ.
ຮະ?
ມັນເມື່ອຍກໍໄດ້ ເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍບໍ່? ບໍ່ເມື່ອຍບໍ່?
ບໍ່ເມື່ອຍ ບໍ່ເມື່ອຍກໍບໍ່ເມື່ອຍ.
ບໍ່ເມື່ອຍຕິ?
ບໍ່ເມື່ອຍກໍບອກວ່າເມື່ອຍ.
ມ່ວນເດ້ເນາະ. <laughs> ຊິມາເມື່ອຍຕອນທີ່ຂາກັບບ້ານນີ້. <laughs> ບໍ່ເມື່ອຍດອກຕອນນີ້ເນາະ ຊິມາເມື່ອຍຕອນຂາກັບບ້ານນີ້ແຫຼະ ຈັກອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍາລະ ອ້ວກບໍ່ອອກກໍຊິອອກບາດນີ້ແຫຼະນີ້. <laughs> ເກັ່ງໄປເກັ່ງມາຢູ່ພຸ້ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ລຸກດີໆ ເບິ່ງ ແກວ່ງໄປແກວ່ງມາຢູ່ນີ້. ຍັງພໍອີເບວວ່າຈາກຮາກດອກມື້ເຊົ້ານີ້ <laughs> ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ລົງເລີຍ ຢາກອ້ວກຈະໄດ້ເນາະ ເບວເນາະ.
ເພາະວ່າຍັງຕອນວ່າ ເພາະວ່ານາງເປວວ່າໄດ້ລາງວັນຂີ້ໄກ່.
ຮັບລາງວັນຂີ້ໄກ່ເລີຍບໍ່?
ຂີ້ໄກ່ພໍ່ໃຫ້.
ຂີ້ໄກ່ພໍ່ນີ້. ເຮີ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ. ມື້ນີ້ມີການບ້ານບໍ່ມື້ນີ້?
ກ ໄກ່.
ກ ໄກ່. ກ ໄກ່ ຮອດ ຮ ເຮືອນບໍ່?
ບໍ່ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ຈ ຈອກ ສ ເສືອ ຊ ຊ້າງ ຍ ຍຸງ ລ ເລັກ ຕ ຕາ ຫາ ຕ ຕານີ້
ຫາ ຕ ຕານີ້ ເອົາໜ້ອຍແທ້ ທ ທຸງແຫຼະ
ທ ທຸງ ທ ທຸງ ວ່ານີ້ ທ ທຸງມັນກໍຕ້ອງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄູຊິໃຫ້ຂຽນຈົບເລີຍບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ການບ້ານ?
ການບ້ານມີແຕ່ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ແລ້ວກະ
ຊາຍບໍ່ໄດ້ຟ້ອນບໍ່ເນາະ?
ເຈັດ ແປດ
ຄືຊິມີ
ເກົ້າ ຕອນນີ້ແຫຼະ.
ອາດຈະຜູ້ຍິງບໍ່?
ສ່ຳນີ້. ເມື່ອວານນີ້ຄູບອກວ່າໃຜຍ້ອງເຈົ້າວ່າເຈົ້າຂຽນງາມນະ.
ເອົາ
ຮະ?
ເອົາ.
ຜູ້ໃຫຍ່ມາແຕ່ໃສ? ຜູ້ໃຫຍ່ມາຕ່າງປະເທດບໍ່? ເອີ ເພິ່ນວ່າອີຫຼ້າຂຽນງາມບໍ່ລູກ?
ຂຽນງາມ.
ເອີ ຂຽນງາມ ເຈົ້າດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ໂອ້ ດີໃຈເຈົ້າ ວັນນີ້ເຈົ້າກໍຕ້ອງຫັດໄປເລື້ອຍໆເດີ ຂຽນງາມໄປເລື້ອຍໆເດີ. ໂອ້ ໂຕຊ່ຳນີ້ຂຽນງາມແທ້ບໍ່?
ຂຽນໄດ້ ອ່ານອອກ ແຕ່ຂຽນເປື້ອນ.
ອ້າວ ເຈົ້າຄືຂຽນເປື້ອນດອກ?
ມັນໃກ້ຊິເບິດ
ນີ້ໃກ້ຊິເບິດ. ເອີ ມື້ນີ້ແດດເລີຍພີ່ນ້ອງ ທາງເລີຍຢາກໝາດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມ່
ໂດຍ
ນີ້ກໍທັນເບິດ
ທັນເບິດ.
ບັດຢູ່ເຮືອນຝົນຕົກແດດອອກ. ກໍໄມ່ເໝືອນ ກໍວ່າໄມ່ເໝືອນ.
ສະຫຼຸບເຈົ້າຊິໄທຫຼືລາວລະນີ້? <laughs> ເກີດຢູ່ໄທ ແຕ່ວ່າໃຫຍ່ຢູ່ລາວ. <laughs> ເອີ
ຂອງເຮົາເກີດຢູ່ລາວ ໄປໃຫຍ່ຢູ່ໄທ.
ນ້ອງເປວ
ເກີດຢູ່ລາວ.
ເຈົ້າລະເກີດຢູ່ໄທເຈົ້າລະ.
ມາໃຫຍ່ຢູ່ລາວ.
ມາໃຫຍ່ຢູ່ລາວ.
ມາໃຫຍ່ຢູ່ໄທ.
ທາງນ້ອງ ທາງເອື້ອຍເປວນະເກີດຢູ່ລາວ ໄປໃຫຍ່ຢູ່ໄທ ເປວນະ.
ເຂົາໃຫຍ່ໄປໃສໃສລະ?
ເຈົ້າກໍມາໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເຂົາໃຫຍ່ຢູ່ໃສລະ?
ເຈົ້າມາໃຫຍ່ຢູ່ລາວນີ້ແຫຼະເຈົ້າ.
ໃຫຍ່ຢູ່ ไอ้เบล ตอนนี้มาใหม่ ไอ้เบล
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันบ่นิ่งเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลวก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ย่านวินหัวกันแท้ๆ เลยนี่นะ กินข้าวใหม่ๆ ก็สิขึ้น แต่ผู้ใดแบบเจ็บโซ่แน่ก็บ่ได้หนักนำหยังเนาะพี่น้อง หนักนำตัวนี้ก็พอแฮง เพื่อขี่รถออกจากทางเฮาไปได้ก็สิได้ไกวแข้งไกวขาสิได้ โอ้ เอาง่าย ผู้ใดเป็นสารวินนะ ช่วงนี้ต้องย่างเด้อทางเลยพี่น้องเอ้ย
แค้นนะ
แค้นวะ จุกเลยวะ
กินขนมก่อน
พอเที่ยงกะแค้นนะพี่น้อง เอาขนมรองท้องนะ ยันอ้วกนะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลา